มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พลิกผันชีวิตหนุ่มวัย 27 ปี ป่วยเป็นไตวาย ขอเตือนเป็นอุทาหรณ์เป็นเพราะติดดื่มน้ำที่หนุ่มสาวหลายคนชอบมาก กลายเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเหล่าสายกินทั้งหลายนะคะ เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการนำเสนอเรื่องราวของคุณพ่อลูกสาม ที่ป่วยเป็นโรคไตวายระยะที่ 2 ในวัย 27 ปีเท่านั้นค่ะ ซึ่งเขามีชื่อว่านายฮวางวันทัน อาศัยอยู่ในกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม ซึ่งได้ออกมาแชร์เรื่องราวของตนนะคะ บอกว่าเขาเองมีนิสัยชอบเครื่องดื่มน้ำอัดลมเป็นชีวิตจิตใจค่ะ แต่การดื่มน้ำอัดลมนั้นไม่เพียงพอ ไม่ทำให้เขาอ้วนและเป็นเบาหวาน แต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อตับแล้วก็ไตวายอีกด้วยนะคะ นายทันพบว่าตนเองป่วยเป็นโรคไตวายในวัย 27 ปีค่ะ โดยมีสัญญาณเตือนง่ายๆ ก็คือในเดือนสิงหาคม 2559 เขาเริ่มมีอาการปวดศีรษะอย่างต่อเนื่อง เขาจึงซื้อยาแก้ปวดมากิน อย่างไรก็ตามอาการปวดยังคงมีอยู่ ในเดือนมีนาคม 2560 เขาไปตรวจสุขภาพ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ แล้วก็อัลตราซาวด์จนทราบว่าตนเองป่วยภาวะไตวายระยะที่ 2 เมื่ออายุเพียง 27 ปี ก่อนที่เขาจะป่วยเขาเป็นคนที่มีความสุขมากๆ ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่แข่งขัน เขาเป็นคนที่มีความสุขมากๆ แต่พอรู้ว่าเป็นโรคนี้เท่านั้นนะคะ ทั้งที่เขาเองเพิ่งแต่งงานได้ 2 ปี ตอนนั้นชีวิตทุกอย่างแทบจะพังทลายเลยค่ะ เขาเล่าสิ่งที่แพทย์อธิบายสาเหตุของภาวะไตวายมาจากโรคความดันโลหิตสูง มาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งนำไปสู่สภาวะแทรกซ้อนของโรคไตในที่สุด หลายคนมักจะมองข้ามเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะ แต่ว่าความดันสามารถนำไปสู่ปัญหาร้ายแรงมากมายได้ในอนาคตค่ะ ในช่วง 3 ปีแรกหลังพบว่าเป็นไตวายเขาปรับการใช้ชีวิตให้ดีขึ้นโดยการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ และตามคำแนะนำของแพทย์ ต่อมานะคะเขาก็กลับละเลยการรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตและไม่ค่อยได้ไปตรวจสุขภาพเท่าที่ควรจะเป็น นั่นจึงทำให้อาการของเขาค่อยๆแย่ลงจนกระทั่ง เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานายทัน จึงต้องเข้ารับการฟอกไตแล้วก็ฟอกเลือดสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ซึ่งการรักษาไตวายแต่ละครั้งจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะคะ และนายทันเองต้องมาทำเดือนละ 12 ครั้งค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ป่วยล้างไตต้องให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตและก็รับประทานอาหารอย่างมากนะคะ โดยผู้ป่วยต้องรับประทานอาหารตามแพทย์สั่ง รับประทานอาหารอ่อนๆ เพราะการกินเครื่องเทศมากเกินไปทำให้ไตเสียง่าย ต้องจำกัดการบริโภคอาหารที่มีโพแทสเซียมที่สูง เช่น กล้วย ขนุน ส้ม ส้มเขียวหวาน ส้มโอ เนื้อแดง เพื่อให้สามารถรักษาไตไว้ให้นานที่สุดค่ะ ขณะเดียวกันต้องดื่มน้ำปริมาณที่แพทย์กำหนดด้วยนะคะ เพราะผู้ที่เป็นโรคไตจะไม่สามารถขับถ่ายของเหลวได้ตามปกติเช่นเดิม ดังนั้นการดื่มน้ำในปริมาณที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการบวมน้ำและความดันโลหิตที่ไม่คงที่หัวใจล้มเหลว เกิดขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้การรักษาอย่างต่อเนื่องตามแผนการรักษาของแพทย์เป็นสิ่งที่สำคัญ คำเตือนเรื่องน้ำประเภทหนึ่งซึ่งนิยมในหมู่วัยรุ่น อาจทำให้ป่วยไตวาย ภาวะไตวายเรื้อรังนั้นมีปัจจัยนะคะ ทั้งพันธุกรรม ปัจจัยทางกายภาพโดยเฉพาะสาเหตุ ที่หนึ่งเลยก็คือ คนหนุ่มสาวควรใส่ใจก็คือเครื่องดื่ม น้ำสะอาดมากๆ เมื่อก่อนผมดื่มน้ำอัดลมเยอะมาก ตอนนั้นไม่รู้ว่าน้ำอัดลมเป็นอันตรายต่อไต ตอนนี้ผมแนะนำให้เลิกดื่ม เพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆ น้ำเปล่าคือดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ